ใจคนเราเนี่ยส่งไปดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ได้แค่กระพริบตาทีเดียวจะไปกลับดวงอาทิตย์มายังโลกนี้วันละล้านครั้งก็ไม่ได้เกินกำลังของเราใจทรงพลังขนาดนี้ ดวงอาทิตย์จะไกลเท่าไหร่ก็ซูมเอามาตั้งไว้กลางท้องก็ได้พอซูมมาปุ๊บกลายเป็นว่าใจขยายได้กายก็ขยายได้แต่เป็นกายละเอียดละเอียดข้างในนะความรู้สึก มันขยายคลุมได้แล้วใจก็จะยิ่งทรงพลังแล้วจะคิดจะทำอะไรก็สำเร็จหมดนั่นแหละเอาใจไปฝากไว้กับสามีเอาใจไปฝากไว้ภรรยาผิดเพราะเอาใจไปฝากไว้กับภรรยาแค่ระแวงภรรยานิดเดียวละ ถึงก็ฆ่ากัน ไม่ได้มีอะไรเลยเชียว แต่ว่าเขากลับมาผิดเวลาสักหน่อยระแวงว่าจะอย่างนั้นอย่างนี้กลับมาเลยฆ่ากันเลยที่แท้ที่มาผิดเวลานะเพราะว่า เมื่อคืนนี้ฝนมันตกถ้าเอาใจไปไว้ในตัวซูมเอาภรรยามาไว้ในกลางใจในตัวก็จะเห็นใจใสๆของภรรยาไม่มีอะไรเลยแล้วก็ไม่ต้องโง่ไปฆ่าภรรยาแล้วก็มาเลยไม่ต้องโง่ว่าต้องไปติดคุกแต่ว่าเอาใจไว้ที่ศูนย์กลางกายเอาใจไว้ในตัวใจจะสว่างใจจะทรงพลังใจคนนอกจาก มีฤทธิ์ไปได้ไกลๆมีอานุภาพยิ่งกว่านิวเคลียร์แล้วใจสามารถขยายออกไปได้ไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนดวงอาทิตย์มีความสว่างแผ่ออกไปได้รอบตัวไม่มีที่สิ้นสุดใจเราก็เหมือนกันเหมือนเอาขาวงเวียนปักไป แล้วจะขยายวงเวียนสร้างวงกลมอีกเท่าไหร่ก็ได้ใจสามารถจะแผ่ขยายรัศมีแผ่ขยายความปรารถนาดีไปได้ทั่วทั้งโลกคลุมทั้งโลกคลุมทั้งจักรวาลก็ได้ถ้าทำอย่างนี้ความปรารถนาดีก็ไม่มีที่สิ้นสุดการรู้เห็นความจริงก็ไม่มีที่สิ้นสุดฝากไว้เป็นข้อคิด